โอ้สง่างามมาก
ไประวัง ไปคนนำเมนสาว ไปโลกข้างในครับ ไปในรวมเอาไปวางไว้ตรง อาสนะของอะไร
อู่แสนสุขนะคะ
โอ้ครับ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 
จัดมาให้เป็นอู่แสน
ไปรับลูกพระนั่นแหละโน่นน่ะโน่นโน่นโน่นไปที่รถตู้เลยลูกไป ไปเลยไป
ฟ้า
ในน้ำไป อืม ครับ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  จูเนียร์ยกมาแล้วก็มารอทุกอันจะรีบมาที่กิฟต์ช็อปด่วนนะครับ เพราะว่าท่านผอ.ครับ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 
ที่นู่นเขามาจัดอยู่ที่ งาน
เดี๋ยวต้องสูงเดี๋ยวต้องสูงลูก
โอ้พี่แนนเก่งมากเลยแนนชมพี่แนนหน่อย
สองคน
เขาได้เปล่าวะ
เอาโต๊ะวางที่เอา อันนี้ ไปต้อม อันนี้ต้องซ่อมนะคะ
กาวมันเป็นกาว
ของเก่าอ่ะ วางข้างไอ้โต๊ะเอา
ทีละใบทีละใบ เนี่ยครับ ของ อันนี้สองคน เดี๋ยวก่อนดูให้โยมดูจังหวะให้ดีลูก ได้ไหมได้ไหม
ลูกวางตอนได้เลยค่ะ
เคยเจอที่วัดลำกระดาน สมเด็จตอนนั้นลาวันเกิดท่าน ผู้หอ
อ๋อค่ะ ท่านก็มาช่วยงานวันที่22
ที่ท่านโทรมาอยู่
พลิกด้านอยู่ค่ะพลิกด้าน
ด้าน
ข้างนู้นข้าง นั้นค่ะ
แล้วอยากทำอะไร
กับเก้าอี้เมื่อกี้ที่วาง
นี่
เด็กนี่ใช่ไหมคะใช่ค่ะใช่ค่ะ พี่เนนไปทางนี้ก่อนพี่เนน พี่เนนนะ เก้าอี้วางอยู่เนี่ย
หนักหนัก
เอาวางอยู่ตรงนี้ก่อนวางก่อนวางตรงนี้ก่อนนี่ขาดอกไม้ หีบอันนี้วางหีบค่ะ เอาวางไว้ให้สำหรับ เนี่ยต้อง เนี่ยพอ โยมไปบอก ครู มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ ครูลงมาก่อน เอา ยืนมา ขวาเลยค่ะ
โอ้ ดีดีดีลูก
องค์ยืนซ้ายขวาเลย
ไว้หมด ถือดีถือดีดีดี
ดีลูกดีๆค่อยๆค่ะ
ปล่อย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 
แล้วตลปัด นี่ทางนี้ค่ะทางนี้
นนท์เรียกไปดิ นนท์
ค่อยๆนะคะค่อยๆ เดี๋ยวค่อยเอาเก้าอี้มาตัวหนึ่งลูก ขอเก้าอี้ตัวหนึ่ง
นั่งเก้าอี้สวดชนะมัน
เนี่ย
นี่
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตนะเอปุตังคานาตโมระเอทนังปฏิกายเยกายะยายะเทวาสุขังอะระหังสุขโตนะโมพุทธายะ ยาสนายกาสัพเพพันเตติตาไมหังมัตติโลไมหังปุเรสาภะคุณาโลอิเวสาทานาลาเตติลกามะเตสาสีติมะเปเตมหาปุริสาสภาอิเทวะ ยะถาวา เรวะ สมุสาครไอบริเทตานุเทได้แล้วแต่โลกนี้
ตรงนั้นเป็นทิศเหนือทิศตะวันออกก็คงจะมุมนี้
ราคาถูกไม่ได้เลยค่ะ
ครับครับ
มันจะเป็น
สวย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 
เดี๋ยวต้องนับอยากจะให้นับถ่ายมีหีบถ่ายไหมคะ
อาจารย์ชัยฤทธิ์ จับ
ต้องนับก่อนนะคะ
ม
ต้องนับก่อนขีอ เรียกไปไหนละ
ไปแล้วต้องให้อาจารย์เวทโทรเรียก
อาจารย์ อันนี้เป็นพระที่อยู่ข้างบนห้องโยมและโยมก็ยก
สวยมาก
ค่ะจะไม่มีเหมือนกันไม่เหมือนกันกับ
เมื่อวานไม่ได้เข้าไปดูเลย
ไปสวดมนต์ตรงนี้นะพวกมาเลยนะ
แต่ได้มาไม่เคยสวยเท่านี้
ไม่เคยสวยเท่านี้เลย
อันนี้สวยทุกองค์เลย ดูหน้าตา
อาจารย์ชัยฤทธิ์
รู้สึกว่าภาพไกเซอร์ที่มีภาพมาด้วยนะคะว่าสร้างปีไหน ใช่ค่ะเรืองแสง
โอ้สวยๆทั้งนั้นเลย
สวยๆ ต้องเอาที่ข้างบนแบบไม่ต้องหาเลย เพราะพระชุดนี้เป็นพระพิเศษพระ
ที่หายาก ที่ให้หาเห็นไหม
แล้วก็ถวาย ได้ ถวายเขา พี่เนจะครบไหมเนาะ
เกือบไม่ครบไม่เป็นไรครับท่านผอ.เพราะ
นี่เสือดูนี่
เราออกก่อนแล้วเราไปเข้ามาได้ง่าย
ไปช่วยยกตัว
เดี๋ยววางก่อนทางนี้ยกก่อน ปล่อยลงปล่อยทางนี้ลงปล่อยทางนี้ลง
เราใครอยากได้ ไม่เจอมาหาแยกเรียนได้นะ
เดี๋ยว
เอาให้ เรียกก็ ออกมา
โอ้ยยาวนั่นนะ
เอามาทั้งกระเป๋าเลย อันนี้ไม่ต้องเรากำลังไปเอาสีมา